ขอนมัสการครับหลวงหลวงพ่อครับ
เจริญพรผอมาหยังน้อ
ครับ เมื่อนี้ว่าสิมารบกวนสนองเขาหน่อย
กวนหยังล่ะ
คือลูกไส้สิลงแข่งหลินพินแสดงเลี้ยงพินนี่ละเขาหน่อย
โอ้
แต่ว่าก็ อยากให้ลูกไส้สนะ
โอ้
ว่าสันนี่
อืม
หลวงพ่อก็ช่วยพิจารณาทางในให้ได้ได้
โอ้ยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังอาตมาสิซอย
โอ้ยสาธุเป็นอย่างบุญก็อาศัยไผ่เพิงบารมีของโอ้ยครบบ่น้อเนี่ยเนาะ ฮะ โอ้ครบอยู่ตัวสัน คือว่า ฮะโอ้โอ้อนุญาตบาดค่ำครับหลวงพ่อโอ้โทรศัพท์เขาเนาะโอ้ยเนาะจะมันมายามนี่เนาะโทรศัพท์ก็ได้ ฮัลโหล
ว่าไงผอเรื่องที่ให้จัดการเรียบร้อยไหมแข่งขันพิณเด้อ
โอ้ยสะดวกสบายครับหายห่วงเรื่องนี้ผมมีปัญหา ผมจัดการให้เบิดแล้วครับเอ่อเรื่องการแสดงแข่งคู่แข่งเนี่ยบ่โอ้ยผมก็จัดให้ จัดให้ลูกผมนี่ล่ะเป็นผู้เสนาแต่ว่าผู้ที่มันสิมาแข่งก็อย่าให้มันชนะตัว บ่อย ทุกทุกคนต่างๆต้องเชื่อฟังผมหมดเลยอ่าเรื่องเกิดขึ้นอันคู่สิมาสิมาแข่งนั่น อันอันคือต้องเอาทีมทีมที่มันเคยแพ้เลยครับเออคืองานนี้สิให้ลูกผมแพ้บ่ได้เด็ดขาดเลย เพราะว่า อ่าทางจังหวัดก็มาทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ก็มาเป็นสักขีพยานผมสิเสียหน้าบ่ได้เพราะว่าฮะ บ่ได้เลยบ่ได้บ่ได้เสียแพ้ผมบ่ได้ครับเพราะว่าผมเตรียมการไปเรียบร้อยหมดเลยผู้หลักผู้ใหญ่ก็มาให้เกียรติต่อผมเลยกับผมเสียเสียหน้าเสียตาบ่ได้ครับเรื่องมื้อนี้ครับแพ้บ่ได้เด็ดขาดครับ